น้องๆพอดีพี่จะถ่ายน้ำมันเครื่องครับตัวไหนที่ใส่กับเวฟได้ไหมครับ
มีครับพี่ น้ำมันเครื่อง idemitsu ตัวนี้เลยครับพี่ที่ใส่เวฟ อี ที สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ แปด ครับผมกึ่งสังเคราะห์ขวดก็จะเป็นสีทองก็อยู่ที่ ร้อยยี่สิบ หนึ่ง ลิตรด้วยนะครับผมใส่กับรถเกียร์นะครับ
ใส่กับรุ่นอะไรได้บ้างน้อง
อาร์ สิบห้า M slash ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะ
ใช้ดีไหมน้อง
ได้ดีเลยครับพี่ อากาศร้อนอากาศหนาวตาติดง่าย ป้องเครื่องยนต์อย่างดีเยี่ยมอุณหภูมิสูงครับพี่ตัวนี้ ร้อยห้าสิบ สายออโต้ก็มีนะครับ สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ Scooter นะครับ ศูนย์จุดแปด นะครับที่ ร้อยยี่สิบ อันนี้มีน้ำมันเฟืองท้ายด้วยนาโนเกียร์ที่ ห้าสิบ
เครื่อง idemitsu มันมีตัวสังเคราะห์ร้อยไหมครับ
เป็นตัวนี้เลยนาโนโป สี่ ที สังเคราะห์ร้อยนะครับ สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ ป่องเหล็ก เป็นตัว หนึ่ง ลิตรนะครับ ได้ทุกรุ่นเลยนะครับ กับพวกตระกูลบิ๊กไบค์ก็ได้นะครับ สามร้อยแปดสิบ
พี่เอาใส่เวฟชุดหนึ่งพอดีพี่มี ซี บี อาร์ พันตัวหนึ่งแล้วพี่เอาสังเคราะห์ร้อยไปด้วยนะ
โอเคพี่ รับรองใส่แล้วแรง